สวัสดีครับ อยู่ผม Dewdugdui และนี่คือ room tour ครับ สวัสดีครับ พบกับผม Dewdugdui และนี่คือแขกรับเชิญของเราครับผม
สวัสดีครับผมแจ็ค JB Ball Python ครับผม
โอเคครับ มาคำถามแรกเลยแล้วกัน อยากถามว่าปัจจุบันพี่แจ็คทำอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันก็ทำงานเลยครับ
ทำงานอะไรครับ
อ๋ออาชีพหลักผมคือเปิดศูนย์พระเครื่อง
อื
อยู่ที่บิ๊กซีนครปฐม
ม พี่แจ็คนครปฐมนี่ของแท้แน่นอน
ใช่ครับเพราะเล่นพระมา20 ปี20ปีแล้ว
อืมครับ
เป็นกรรมการตัดสินพระเครื่อง10 กว่าปี
อืม แล้วจุดเริ่มต้นแบบที่มาที่มาสนใจเลี้ยงงูบอลนะพี่ เกิดขึ้นได้ไงครับ
ที่สนใจเลี้ยงงูบอลเหรอฮะเพราะหนึ่งผมอะตั้งแต่เด็กเนี่ยผมชอบเลี้ยงสัตว์ ตั้งแต่เด็กเลย
อืมครับ
เลี้ยงพวกเนี้ยเลี้ยง exotic เงี้ย
ครับ
ตั้งแต่เด็ก จนมา ได้ เลี้ยง ball python เมื่อ5-6 ปีที่แล้ว
อืมครับ
เลี้ยงอยู่ 3ตัว
ครับ
แล้ววันหนึ่งก็เบื่ออยากเลิก
อืม
ก็ขายแล้ว
อืมครับ
ไปเจอน้องแบงค์ ชวนกันไปจตุจักรอีก
อืมครับผม
คราวนี้น้องแบงค์ก็กลับมาเลี้ยงคราวนี้ มาเต็มสูบเลยเต็ม max เลย
อืม ก็เลยพอมันเริ่มเยอะขึ้นปุ๊บก็เลย
ปีเดียวนี่เต็มแม็ก เนี่ย
คิดจะทำเป็นฟาร์มขึ้นมา ก็เลยเป็นที่มาของ
บึ้ม
JB
ใช่ฮะก็ คือมาจากชื่อแจ็คกับแบงค์ก็เป็น JB Ball Python Farm
Ball Python อืม อะไรนะแล้วพี่แจ็คเนี่ยชอบงูบอลแบบม็อบไหนพิเศษนะพี่
ม็อบที่ผมชอบก็จะเป็นพวกสายคาวสายอะไรเงี้ยฮะ สายคาวบ้างสายเพราะว่าทั้ง
อ๋อ
ลายสีสันทุกตรงมันไปได้เยอะ
ผมเปิดคลิปอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
เปิดคลิปเนี่ย
เออ
แล้วคุยดีกว่านะ
บางทีเราอย่าไปเนี่ยอันนี้คือเอาตลอด
อ๋อโอเค
ไม่มีตัดเพราะว่าบางทีเรา ไปนั่งเก่งนั่งเก๊กทำไม ทำตามดิทำตามดิ ทำตามเร็วไป
ไม่เจ็บคอ
ต่อถามว่าอะไร ถามอะไรต่อ
ม็อบ ม็อบที่พี่แจ็คสนใจพิเศษมีม็อบอะไรไหมพี่
ก็ <coughs> พวกสายคาวไง
อ๋อเป็น
สายคาวทุกอย่างทำ
รีซีฟ อ๋อโอเคครับแล้วแบบมีม็อบที่อยากจะซื้อเพิ่มไหมพี่
Stranger
ใช่ไหม
Stranger
<laughs>
Stranger Stranger
อ๋อ Stranger Stranger เดี่ยวๆใช่ไหมพี่
ต้องมีติดเฮดคาวหรือคาวเพราะเรามาทางสายนี้แล้ว
อ๋อ แล้วแบบในอะไหล่ที่เห็นกันแบบเต็มไปหมดเลยในฟาร์มเนี่ยอยากจะมีทำอะไรพิเศษไหมพี่ทำแบบทำได้พิเศษอยากจะเห็นอะ
เรา ปีนี้ก็ทำพวก ปอมเปอี
อืม
พวกแบทแมน
อืม
คาเครน
ผมมาแล้วผมว่ามาแล้ว
แต่ได้ป่ะไม่รู้ไง
ผมว่ามาแน่นอน
มาเลย
ตะคริวเนี่ยตะคริวเนี่ย
ตะคิวมา เราคุยกันอย่างเงี้ยเราอย่าไปอะไรแบบนั่นมากมาย แล้วไงต่อนะห้องเรามันแคบแบบมันก็ได้แค่นี้
เออ
ฮะ
แล้วและหลักการในการแบบบีดงูเนี่ยพี่
หลักการ
ในการที่พี่จะบีดงูเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยพี่ใช้แบบแนวคิดไหนไหมแบบว่า
ทำโดยหลักแล้วผมก็เอาตามที่ใจผมชอบ
หรือ อืม
อย่างผมอยากจะทำตัวค่ะเช่นไปดูเห็นแล้วมันสวย เราก็จะทำตามที่เราใจเรา
อืม
ไม่ทำตามตลาด
อ
เพืราะว่ามันมีความสุขเวลาเราบีดงูที่เราอยากได้เอง
ม แล้วเวลาที่เอาซื้องูเข้าฟาร์มเนี่ย
ยังไงต่อ
แล้ว เวลาซื้องูเข้าฟาร์มเนี่ยพี่ ก็คือ มองยังไงพี่แบบมองที่สี pattern ลวดลายหรือว่าอะไรถึงจะซื้อเข้า
มองที่ ม็อบอะไรที่จะไปต่อยอดได้อันดับหนึ่งนะ
อ๋อไม่ได้แบบถูกใจเหรอไม่เอาแบบถูกใจเหรอ
และสวยด้วยต้องสวยด้วย
อ๋อไม่ใช่แบบเฮ้ยถูกใจว่ะเอาว่ะ
ยังไงนะ
แบบถูกใจแล้วเอาเลยเงี้ยไม่เอาเหรอพี่
ถูกใจแล้วเอาก็มีฮะก็มีแล้วก็เก็บพวกม็อบใหม่ๆเข้ามา
อืม
ม็อบที่เมืองไทย <coughs> ยังมีน้อย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืม
ก็เก็บเข้ามา
มันยอดมาก
แต่ว่าหมึกแต่ผมมันเค็มจริง
ติดคอด้วย
ผมแสบ ผมแสบคอแล้วเนี่ยเออแล้วเราไปเดี๋ยวเราจะไปชมงู
เดี๋ยววันนี้เราดู
งูเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเดี๋ยวไปดูงูฟาร์มพี่แจ็คกันหน่อยครับ
ใช่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูงูฟาร์มผมกันนะครับ
ผมขอดูแบบ10 ตัว
อ๋อ
10 ตัวในฟาร์มที่เป็นแบบว่าเอาเข้ามาปีนี้ดีกว่าหรือ
ตัวเก็บ
เอาเป็นแบบ ตัวเก็บก็ได้เป็นตัวเก็บของสำหรับแค่ปีนี้ครับ ในลูกปี20 21ก็ได้พี่
ก็รีบดูเลยครับช่องอาจจะปิดเร็วแล้วช่องเนี้ย
โอเคครับเดี๋ยว
ช่องอะไรนะ
เราไปดูกันเลยครับ
ไปจูก็ไปจูไป ดู ตัวแรกเลย
ครับตัว
ก็สายคาวฮะนี่ฮะ กากอย นี่ครับเอาเรื่องอยู่
อืม กากอยข่าวเป็น
เป็นชินนามอนฮะ HRA คาว
อือหือ
นี่ครับสายคาวที่ผมเก็บนะ แล้วก็ ส่วนตัวนี้เป็นเลสไต ปอดโนตคาว
อือหือ
ตัวนี้ตัวรักแต่ไม่
เลสไต
ปีนี้ไม่ยอมเกี่ยวเลย
สปอร์ตน็อตอุ้ยไม่ดีไม่ดี
นี่ครับล่อแล้วครับ เป็นไงฮะกัดโชว์กล้องด้วยครับแต่จริงๆน่ารักครับไม่กัดหรอกฮะ
เออ
กัดเฉพาะคนอื่น
แต่ไม่จะกัดเจ้าของใช่ไหมครับ อือหือ
เขาเรียกบินโชว์กล้องฮะเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยลูก
อ๋อ
ส่วนตัวนี้ เป็นขี้มันครับขอล้อเลย นี่ ตัวนี้ก็ล่อมือเหมือนกันฮะตัวนี้ Confusion Head Cow ครับนี่ครับ
อุ้ย โอ้โห
ไม่ดุครับไม่ดุครับตัวนี้ไม่ดุครับ
ที่นี่ ฟาร์มนี้ เลี้ยงงู
ไม่ดุฮะเขาเรียกเล่นกล้องครับเล่นกล้องเล่นกล้องครับไม่ดุฮะ
อุ้ย เลี้ยงงูหิวครับเนี่ย
ไม่หิวไม่ดุไม่ดุเล่นกล้องเดียวฮะ
โอเคครับ อุ้ย งูของจริงครับวันนี้
ตัวนี้ตัวเก็บอีกตัวหนึ่งฮะแต่เข้าคาบอยู่ฮะ Cypress Enchi Pastel Fire Disco Cow
อือหือ อือหือ
Fire All Disco Cow ตัวนี้ก็เป็น Spot Note ODYB Gravel
อื ม
H Cow
ไม่โชว์พี่
ไม่โชว์ครับตัวนี้ไม่ก็มีหลายตัวฮะแต่เอาตัวที่ชอบนี่เป็นแนนนี่ฮะ
ไซเปส ไซเปส
Cypress Nanny YB
อือหือไซเปสแนนนี่ YB
ใช่ฮะเดี๋ยวมาตีเฮด
อือหือ
ตัวเมีย
อืม
ส่วนตัวนี้ครับโปรปื้มให้มาฟรีฮะเลยต้องโชว์หน่อย อันนี้ครับโปรปื้มโอ้โหขี้เยอะ CG ตัวนี้เป็นช็อกโกแลต CG ฮะ
อือหื
YB
อช็อกโกแลต CG
CG YB นี่
YB
ให้มาฟรีฮะ
อือหือ
ภูมิใจมากครับ บูกี้ชิน YB ครับ
อือหือโบกี้ ชิน YB
รอกล้องให้พ่อดูหน่อยลูก
อือหือ
วันนี้ตัวนี้ผมผสมกับ แม่คาวพาสเทลคาวไป
อืม
แล้วก็ใส่กระบองโกไฟไป
อืม
ก็มาลุ้นว่าจะได้ตัวไหนบ้างก็จะทำใส่สัก3แม่ฮะไม่รู้จะไหวเปล่า
อืมครับ
มี cryptic krypton อ่ะ
อืม
ตัวนี้เป็น pastel cryptic ส่วนอันนี้ lesser krypton ทั้งคู่ฮะอีกตัวผู้เข้าคาบตัวเมียอยู่ในคาบ
อืม
เดี๋ยวจะเพิ่มอีกสัก 4-5 ตัวครับ cryptic krypton นี่สาย pied มีฮัฟมัน pied จริงมีมาฮอกฮัฟแมน GSI Black Pastel เลย4ตัวเลย
อยู่ไหนพี่
มาฮอก ให้โปรปื้มไปทำอยู่ฮะ
อืม
อันนี้เป็นฮัฟมันฮะ ฮัฟมัน
อืม
อันนี้เป็น GSI พาย สายดำ
นี่ปีไหนพี่
ปี 20กับปี 19ส่วน
อืม
Black Pastel ครับแต่ว่ามาฮอกไม่อยู่อันนี้เข้าคาบ Black Pastel
อืมอันนี้เป็นฮับแมน
ฮับแมน
อันนี้ชีตไอ
อันนี้เป็น GSI ฮะมาดูแม่งูที่เราผสมไปแล้วนะครับ
ไม่กวนเหรอพี่ไม่กวนเหมือนกัน
ไม่เป็นไรฮะผมไม่ซีเรียสฮะ นี่ผสมกับ Black Head ไปฮะ Black Head Enchi Ghost
อืม
เพื่อเช็คว่ามี pied หรือเปล่าพ่อมันเป็น 50% Het pied
อืม
เราก็เช็คมาในตัวเลยฮะถ้าเป็นออกมา pied ก็ถือว่าเป็น Het 100
อ๋อ
ส่วน ตัวนี้ผมผสมกับ บูกี้ไป เป็น pastel clown
อืม
ผสมกับบูกี้ชิน YB เพื่อจะเอาบูกี้ YB
อื
Het Clown
ม
นี่ก็เป็นสายลาเวนเดอร์ ผสมกับ GSI Lavender ไปอันนี้เป็น Mystic Lavender
อืม Mystic Lavender
ใส่กับ GSI Lavender
อืม
อันนี้ Super Black Part
ชิอืม
Het Pied 66% Het Pied
ดำปีเลยครับ
ใส่กับ Black Pastel ก็รู้ถ้าติดก็ลุ้นแพนด้าครับตัวนี้ถ้าติดนะ
อืม
แต่ว่าก็ผสมไป 5 ดอก ตัวนี้เป็น Buster Enchi Clown
อืม
ผสมกับ Red Stripe Double Het Clown Pied ไป
อือหือ ตามนี้
ตัวนี้น่าจะท้องแล้ว
อือหือ
เป็นช็อกโกแลต clown ฮะเอามาต่อยอด
อือหือ
โอ้สีน่าทานมากครับตรงสีออกน้ำตาล ผมว่ายิ่งโตน้ำตาลจะขึ้นกว่านี้นี่ยังเด็ก baby อยู่ งูวงปี21 ถูกใจนะ
สุดเลย
ดูหัวดิดูหัวดิ
และ ดูเฮสแตม
หัวจะปวด
ดูเฮสแตมนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกรัก
ลูกรักนะครับถ้าใครไปงาน BBF นี่จะเห็นเลยนะครับว่า
ใช่ฮะตัวนี้เอาไปโชว์ตัวอยู่
ตัวนี้มีคนจะขออุ้มขอถ่ายหมดเลยครับ
เพราะว่าที่บ้านผมมีหมาแบบสอง
แล้วงาน BBF ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างพี่
งานบีเบฟที่ผ่านมาโอ้โหสุดยอดมีความสุขนะสนุกดีนะมาเจอเพื่อนฝูงที่มาแบ่งปันความคิดเห็นกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
มาก ครับแล้วก็ได้เจอคนเลี้ยงงูบอล
ได้เจอคนเยอะได้เจอสาวๆนะครับ
ครับ
และอีกอย่างนึงครับเรามีฟาร์มหนูนะครับ
ครับ
ระดับประเทศไทยฮะผมเอง
ครับผม
ฟาร์มหนูเรามีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับมีทุกสายพันธุ์
มีชื่อเพจชื่อฟาร์มไหมพี่หรือว่าติดต่อมา
ก็
JB ได้เลย
ใช้ลีอองเซ่ฮะฟาร์มหนูนะลีอองเซ่
ชื่อฟาร์มว่า
ลีอองเซ่ฮะ
อ๋อมีเพจมีอะไรอยู่พี่
ครับมีฮะโอเค
อ๋อโอเคครับแล้วผมอยากให้แบบ พี่แจ็คเนี่ยฝากอะไรสำหรับมือใหม่ที่แบบกำลังสนใจไว้ตรงให้เขาฟังหน่อยพี่แบบ
กับมือใหม่นะครับอันดับแรกนะ
ครับผม ครับ
เลี้ยง อยากให้ใจรักก่อนนะครับเพราะว่างูเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราต้องดูแลมัน เพราะว่ามันไม่สามารถเปิดแหลกเองอย่างนี้แล้วก็เข้าตู้เย็นเปิดหาอะไรกินได้ เราต้องเอามาใส่ให้มันกินนะครับเราต้องเลี้ยงจากความรักก่อน แล้วจะมีความสุขครับกับสำหรับงูบอลนะเป็นงูที่เลี้ยงง่ายเชื่องศึกษาครับศึกษาก่อนจะเลี้ยงนะครับดีที่สุดครับ
โอเคครับแล้วอยากให้พี่แจ็ค ฝากช่องทางการติดตาม
อ๋อ
สำหรับพี่แจ็คหรือเพจ JB หรือฟาร์ม JB ball python นะครับ
สำหรับใครจะติดตามพวกเรานะครับติดตามได้ที่เพจ JB Ball Python แล้วก็มีกลุ่ม LINE ด้วยนะฮะกลุ่ม LINE ก็เป็น JB Ball Python นะฮะ
ครับ
สามารถติดตามมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้
ครับ
ช่วงตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์นะนี่ครับ ทุกตัวก็ผสมป้ายเหลืองนี่คือผสมหมดแล้วนะครับ
อืม
ก็ใครอยากติดตามก็ทางนี้เลยฮะ ตามช่องทางที่ผม เขียนไว้ ด้านนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับ
ครับ
Facebook ส่วนตัวก็เดี๋ยวจัดไว้ให้นะติดตามได้นะครับ
และแควกแควกนี่ม็อบอะไรครับพี่แควกแควก
ไหนฮะ
แควกแควกม็อบอะไรครับ
อ๋อม็อบนั่นมันนกฮะ
แล้วนี้แขกของเราพี่แจ็ค JB บาร์บีครับ
สวัสดีครับผมแจ็ค JB ball python มึงหลายเทคเกิน เอาใหม่
เอาเดี๋ยวผมแบบว่าพูดผมว่านี่แขกเชิญแล้วครับพี่แจ็คพี่แจ็คก็แนะนำตัวนะโอเคสวัสดีครับอยู่กับผม Dewdugdui ครับแล้ววันนี้ guest พิเศษ guest พิเศษ
อุ้ย ตายแล้วกู อ่ะดี
เนี่ย โอเคเอาใหม่เลย ตะคิวตะคิวตะคิว
โอ้ตายกูมึงจะเอาใหม่ทำไมวะ
ตะคิว ไม่แนะนำตัวดีกว่าสวัสดีครับผม